โอ้ ตัวโต เอามามันก็ตัวโตเหรอ หรือว่ามันโตแล้ว แม่ก็เก่า ปลาอย่างไร ตะเพียน ค่ะกินไปละ ปลานี่ไง มันเป็นกินบดอะไรเนี่ย เอาไปไหน ปลาเนี่ยจะไม่ ปลาเยอะแยะอันมา คุณน่ะกินผักบุ้งจนหมดอ่ะ มันมีปลา มันมีผักบุ้งมันเยอะมันไม่ไหล ต้องเสียแล้วพอ ปลาที่มันกินผักบุ้งเพราะว่ามันไม่อิ่ม เขาไม่อย่างนะคะ ยางเหล็ก ชมปลา ชมไม้ อู้ตัวใหญ่เลยได้นี่ มันจากการกระเพื่อมน้ำ มันเห็นคนมาแล้วเอา โอ้ ยตัวโตแล้วแป๊บเดียว เห็นเงา เห็นเงาในตาใช่ไหม ตาโต ทันใจ เพราะเรา เน้นให้อาหารเยอะ น้ำไม่เสียเลยเพราะเพิ่งเปลี่ยนน้ำเมื่อวาน น้ำไม่เสียเลยเพราะว่านี่นะคะ เราเอาน้ำเข้าตลอดนะคะเพราะว่าเรามี โซลาร์เซลล์ นะคะเพื่อจะต่อสาย มาจาก แหล่งน้ำ นะคะใส่พลังงานโซลาร์เซลล์ แล้วก็สิเติมน้ำเข้าตลอด ไปมาอีหยังน่ะมาจอบลักปลาเพิ่นสมอ